สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ให้ทุกคนได้รู้จักตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาสอนตั้งแต่การเข้าใช้โปรแกรมเลยนะครับ บางคนก็จะมี shortcut โปรแกรมอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถดับเบิลคลิกเพื่อเปิดได้เลย หรือถ้าหากไม่เจออยู่ที่หน้าจอสามารถกดปุ่ม Windows นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ด จากนั้นผมจะพิมพ์คำว่า Excel เพื่อค้นหานะครับ เมื่อเจอแล้วผมจะใช้ปุ่ม Enter หรือคลิกก็ได้ Enter นะครับ จะเห็นรูปแบบให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น Blank Workbook ก่อนนะครับ เป็นชีตเปล่าๆ ไม่มีอะไรข้างในนะครับ มาเริ่มต้นที่ส่วนแถบด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ ให้เราได้ใช้งาน ซึ่งมีเยอะแยะเลยมากเลยนะฮะ แต่ต้องเลือกเป็นสัดส่วนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค ผมจะกลับมาที่หน้าหลักนะครับ จะอธิบายส่วนฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าแถวนะครับ เป็นโรแถวแน่นอน ซึ่งมีจำนวนมากมายนะครับ ให้เราได้บันทึกข้อมูลลงไปได้ ฝั่งนี้นะครับ โอเค ส่วนแถวด้านบนตรงนี้ เรียกว่าคอลัมน์นะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์แนวนอนออกไปด้านข้างอย่างนี้ มีจำนวนมากเช่นกัน ไล่ตั้งแต่ A B C ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนช่องตรงนี้เรียกว่าเซลล์นะครับ แต่ละเซลล์ก็สามารถกรอกข้อมูลเข้าไปได้ป้อนข้อมูลได้เยอะแยะเช่นกันนะครับ รับได้ทั้งตัวอักษรตัวเลขและอักขระพิเศษนะครับ เราสามารถพิมพ์เข้าไปก่อน ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเริ่มพิมพ์ที่ชื่อตัวเองแล้วกันนะครับ หรือจะใส่เป็นตัวเลขก็ได้ เช่นนี้นะครับ และความสามารถของ Excel อีกอย่างหนึ่งก็คือการคำนวณ เราอาจจะมองไม่เห็นว่าทำไมเราต้องใช้ Excel เราใช้ Excel เพื่ออะไรนะครับ เบื้องต้นผมคิดว่ามันเป็นการคำนวณที่มีความซับซ้อนมากกว่าการใช้เครื่องคิดเลข มีความละเอียดมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะรวมจำนวนของตัวเลข3แถวด้านบนนี้ ก็เพียงแค่ใช้ฟังก์ชัน AutoSum คลิกเลย มันก็จะรวมให้อัตโนมัตินะครับ ผมกด Enter มันก็จะรวมยอดให้ สังเกตว่าเมื่อผมคลิกไปที่เซลล์ตัวนี้นะครับ ในช่อง Formula Bar ตรงนี้ มันก็จะแสดงข้อมูลด้วย จะเป็นคำสั่งเท่ากับคำว่า sum วงเล็บเปิด และ A2 นะครับ A2 นี่หมายถึง คอลัมน์ A ตรงนี้นะครับ ในแถวที่ 2 ก็คือตรงนี้นะครับ จนถึง A จนถึงหมายความว่าเป็น semicolon ตรงนี้นะครับ และก็ A4 นะครับ เป็นคอลัมน์ A แถวที่ 4 ดังนั้นมันจะทำการรวมตั้งแต่แถวที่ 2 จนถึงแถวที่ 4 ของคอลัมน์ A นะครับ ให้ auto สมมุติว่าตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนอย่างเช่นนะครับ ผลรวมก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือการใช้ฟังก์ชันบวก ผมยกตัวอย่างชุดตัวเลขชุดที่ 2 นะครับ โดยการพิมพ์เข้าไปเลยเป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นนะครับก็จะใช้การบวกแบบง่ายๆเลย พิมพ์เท่ากับนะครับ จากนั้นคลิกที่คอลัมน์ B แถวที่ 2 นะครับ แล้วผมก็จะบวกแถวที่ 3 แล้วก็ทำการบวกแถวที่ 4 เข้าไปด้วย จากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ ความหมายก็จะเป็นอันเดียวกันกับข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นการทำให้ดูเฉยๆอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือเราจะทำการใช้ฟังก์ชันจากตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นครับ ผมยกตัวอย่าง มีการนับจำนวนนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นฟังก์ชันในการนับนะครับ เราจะมองเห็นตัวตุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกค้าง แล้วก็ลากปล่อยนะครับ มันจะทำการนับให้ auto ซึ่งมันจะปรับรูปแบบคอลัมน์นั้นให้ทั้งคอลัมน์เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของ Excel อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถกำหนดให้มันลงในช่องไหนก็ได้ ผมยกมาช่องนี้นะครับ ผมจะทำวิธีเดิมก็คือทำการบวกเลข ก็เอาตัวเลขคอลัมน์ B แถวที่ 4 บวกเข้าไปกับคอลัมน์ B แถวที่ 4 นะครับ ลักษณะนี้ก็ได้ ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกัน ถ้ายกตัวอย่างเป็นการบวกลบคูณหารให้ครบนะครับ ก็ตรงนี้ต้องลองดูนะครับว่าเราจะทำเป็นลักษณะไหน ซึ่ง Excel มันก็จะคิดคำนวณในหลักการคณิตศาสตร์เดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนำตัวเลข 8 บวก 6 ลบ 4 ดอกจันจะแทนสัญลักษณ์การคูณนะครับ เครื่องหมายคูณนะ ผมใส่ดอกจันเข้าไป คูณ 2 และ slash แทนสัญลักษณ์หารนะครับ โอเคงั้นผมจะ enter นะครับ จะได้ผลลัพธ์อย่างนี้ ถ้าคลิกเข้าไปที่เซลล์นะครับ จะเห็นว่าเราพิมพ์อะไรไปบ้างในช่อง Formula Bar ตรงนี้ ลองคำนวณด้วยกระดาษดูนะฮะ คำตอบจะตรงกันหรือเปล่า นะครับ โอเค ตัวนี้เราสามารถ ปรับตัวอักษร ตัวหนา ตัวเอียง แล้วก็ขีดเส้นใต้ลักษณะนี้ได้นะครับ หรือจะปรับตัวใหญ่ตัวเล็ก ลักษณะการใช้งานเหมือนกับ Microsoft Word ครับ พื้นฐานพวกนี้นะครับ น่าจะพอเข้าใจกันดีอยู่แล้ว นะครับ จากนี้ผมจะลองทำเป็นรูปแบบของตารางให้ดูนะครับ ผมคลิกที่เซลล์เริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็นการลากก็ได้ นะครับ หรือคลิกแล้วก็กดชิปค้าง มันก็จะลากเช่นเดิมนะครับ ก็แต่งตารางเข้าไปเลย แบบนี้ นะครับ หรืออยากให้เป็นตารางที่สวยงามก็คลิกที่ Format as Table นะครับ มันจะมีรูปแบบตารางที่สำเร็จไว้ให้เราเลือกอยู่แล้ว ไม่ต้องไป พิมพ์ใหม่ให้ยากนะครับ แล้วก็สามารถตั้งชื่อคอลัมน์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นการใช้งาน Excel นะครับ และก็ขอ ขยายความตรงนี้ที่เป็นช่องตรงนี้นะครับ แบบ Layout Preview นะครับ ถ้าเราคลิก Page Layout มันจะทำการปรับตัว หน้าของ Excel อะ ให้เป็นเหมือนกับ A4 นะครับ ขนาด A4 หรือ ถ้าตัวนี้ จะเห็นเฉพาะส่วนที่เราพิมพ์ไว้นะครับ ถ้าฟังก์ชันนี้จะเป็นการขยายเต็มหน้าจอ แต่สัญลักษณ์สังเกตเห็นได้จะมี เส้นขีดข้างๆเนี่ยเห็นไหมเส้นปะ เป็นเส้นปะนะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าเราล้นหน้าหรือยัง ดังนั้นถ้าไม่อยากให้มันล้นหน้าออกไปก็ทำเป็นแบบ layout นี้ก็ได้ครับ จะได้เห็นเป็นลักษณะ A4 ไปเลย นะครับ สามารถพิมพ์หัวข้อเรื่องไว้ด้วยนะครับ แบบนี้ สำหรับใครที่ ไม่เคยใช้ Excel มาก่อนเลย ก็น่าจะพอได้ทราบคร่าวๆนะครับว่า Excel ใช้งานลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาต่อในคลิปวิดีโอหน้าถัดไป ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆให้ได้ชมวิดีโอด้วย นี่จะเป็นวิธีการเซฟไฟล์ มาคลิกที่ไฟล์นะครับ กด Save หรือ Save As นะครับ ผมจะเลือก เซฟไว้ที่หน้าจอแล้วกัน Desktop ผม ซึ่งปกติโปรแกรมมันจะทำการตั้งชื่อไฟล์ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ก็ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็ตั้งชื่อเดิมแล้วกดเซฟไปเลย ดังนั้น ถ้าเซฟเสร็จแล้วก็สามารถปิดโปรแกรมทิ้งได้เลยนะครับ สังเกตเห็นไฟล์จะอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเปิดใช้ก็ดับเบิลคลิกได้เลย เสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นการเปิดใช้งาน และใช้งาน Excel เบื้องต้น วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ